สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม The Elder Scrolls Blades ครับ ซึ่งณตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ บน store ไทย ซึ่งก็สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ตัวเกมจะมาพร้อมกับภาษาไทยเลยนะครับ เกมนี้จะเป็นแนว Action RPG เนาะ จะเป็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เลือก แล้วก็มีเผ่าให้เลือกทั้งหมด สิบ เผ่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ กดเริ่มเกมไปเลยครับผม อ่า นี่ฮะ เกมค่อนข้างที่จะแบบว่ากราฟิกสวยงามน่าเล่นทีเดียวนะครับผม ที่สำคัญก็มีภาษาไทยด้วยเนาะ ก็เล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศครับดูดิเห็นไหมกราฟงกราฟิกนะครับ ถือว่าแบบจัดเต็มทีเดียวนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปตามที่ตัวเกมมันสอนเลยนะครับผม อืม จริงๆผมเคยแนะนำตอนช่วงที่ตัวเกมเนี่ยมันเอ่อเปิดตอน closed beta ให้ดูแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เปิด Open เนาะ อันนี้เนี่ยตัวเกมสามารถที่จะเล่นแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้นะครับ ถ้าเกิดเล่นอยู่บนโทรศัพท์ก็สามารถที่จะปรับมุมมองให้เป็นแบบแนวตั้งได้ เหมือนที่ตัวเกมมันบอกเมื่อกี้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะปรับมุมมองแบบไหนนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้ก็เคลื่อนที่ไปก่อนนะครับผม จัดไปครับ ตัดเถาวัลย์ครับผม นี่แน่โอเคเรียบร้อย ไปต่อครับ อืม ปึ๊บเดินมาครับผม อ่า เจอศัตรูแล้ว นี่ มันจะมีในส่วนของเอ่อคำพูดต่างๆนะครับ แล้วก็กดพูดคุยกันกับตัวศัตรูอะไรเงี้ยนะครับผมเออโอเค จัดไปฮะ เวลาในส่วนการโจมตีนะครับ กดค้างนะครับผม สามารถที่จะกดโจมตีซ้ายขวาได้เลยนะฮะ กดค้างแล้วกดปล่อยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เออ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการแบบว่าป้องกันนะครับ กดโล่ป้องกันได้เห็นไหมฮะ นี่ จัดไป นี่แน่ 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 เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วหนึ่งตัว มาครับตัวนี้ นี่ นี่ จัดการซ้ายขวาเลยนะครับผม ณ ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนเอ่อ iOS นะครับ เล่นอยู่บน iPad นะ ค่อนข้างที่จะลื่นมากนะครับผม อืม แต่ว่าอาจจะมีกระตุกบ้างตรงที่เอ่อถ้าเกิดว่าอัดผ่านเข้าไปตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับผม อืม แล้วก็กราฟิกบน iPad เนี่ยบอกว่าบอกเลยว่าเอ่อสุดมากนะครับผมสวยจริงๆนะฮะ อ่ะ ไปต่อครับผม ปึ๊บ ไปเลยครับ เดินไป นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในตัวเมืองกันนะครับ มาแล้ว โอเค นี่ โอเค เข้ามาในเมืองแล้วครับผม นี่ โอเคครับ ก็จะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี ให้เราคุยนะครับผม ก็กดคุยไปเนาะ นี่ฮะ ทีนี้ก็จะมาในส่วนถึงหน้าเลือกตัวละครตรงนี้นะครับ นี่ ตัวละครก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เป็นตัวผู้หญิงผู้ชายนะครับ อันนี้ไม่ล็อกเพศเนาะ แล้วก็เผ่าอย่างที่ผมบอกว่ามีให้เลือกทั้งหมด สิบ เผ่าด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ มี Dark Elf มี Nord นะครับ มีเอ่อ Bosmer มี Orc นะครับ อัลเมอร์อ่านะฮะก็ลองเลือกเลือกดูว่าเราจะเลือกเล่นเผ่าไหนนะครับผมมี Argonian Imperial Breton นะครับ Redguard เนี่ย Khajiit เออ Dark Elf ประมาณนี้นะครับผมก็ลองเลือกดูนะครับ ในส่วนของแต่ละเผ่าเนี่ยคือมันจะมีค่าพลังเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเห็นไหมเผ่า Dark Elf เนี่ยก็มีต้านพลังเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เวทเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ส่วนเผ่า Nord นะครับนี่เห็นไหมต้านน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบตัวไหนนะครับ อยากจะให้มันแบบว่ามีความสามารถประเภทไหนยังไงก็ลองเลือกดูนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกเป็น Dark Elf แล้วกันนะครับอ่ะมาแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เลือกตัวละครเป็นตัวผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับนะครับ ส่วนสูงของตัวละครนะครับ ปรับรูปร่างของตัวละครได้นะครับ ว่าจะเอาเล็กอ้วนผอมอะไรยังไง สีพงสีผิวตามไหนนะครับ ผมก็แล้วแต่เลือกเอานะครับ ส่วนหัวเนี่ยฮะก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ปรับหน้าตรงหน้าตานะครับ ผมแล้วก็ทรงผมปรับได้นี่เห็นไหมฮะประมาณนี้เออนะครับ แล้วก็สีผมนะครับ ปรับได้เช่นเดียวกันนี่อ่าตาจมูกปากอะไรก็ว่าไปครับปรับไปเถอะนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปรับแบบไหนนะครับ อืมเนี่ยปรับไปเลยโอ้โหมีหนวดเขาขนาดนี้ไม่เอาดีกว่ามั้งเออโอ้โหหนวดอ่ะหนวดก็ได้นะครับ แล้วก็อื่นๆเนาะประมาณนี้หรือว่าจะกดสุ่มเลยก็ได้นะครับ ผมอ่ะผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็กดถัดไปนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อครับผมโอเคเฮ้ยเดี๋ยวใส่เอ่อเป็นตัวเล็กแล้วกันอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงนะครับอ้าวตกลงอีกอันหนึ่งนี่หว่าอ่ะโอเคอ่ะตัวนี้ครับกดตกลงนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จสิ้นอ่าเรียบร้อยครับผมพร้อมที่จะเข้าไปเล่นแล้วจัดไปฮะก็กดพูดคุยกันไปนะครับอืมอันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ ผมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะใครที่อยากจะอ่านก็ลองอ่านอ่านดูนะเอออันนี้ผมไม่ได้อ่านนะ <laughs> ผมกดแบบปุ๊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 บไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวเกมมันก็จะมีการสอนครับอ่าโอเครับ quest ครับผมนี่กด quest ไปเลยอ่า quest แต่ละอันก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรนะครับก็กดเริ่มไปเลยครับผมแล้วมันก็จะพาเราไปทำ quest นั่นเองนะครับอืมมาแล้วจ้ะนี่ฮะ quest แรกครับผมโอเคเดินไปเลยครับผมนี่มันจะมีในส่วนของตัวนำทางอยู่นะครับแล้วก็ไปตามเขาโอเคอันนี้โฆษณาทีบอร์ดแบนนะฮะช่างมันมาแล้วครับเจอศัตรูจัดไปลุยมันนี่แน่เรียบร้อยโอเคเฮ้ยมีของด้วยมีหนังครับผมคือในส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเราต่อสู้นะครับเราก็จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เอ่อพวก item อะไรอย่างนี้นะครับที่มัน drop มาจากตัวละครนะครับพวก monster ต่างๆนะครับนี่โอเคมาเก็บของครับผมมีของอะไรให้เราเก็บตลอดนะครับเนี่ยกดเก็บไปเลยครับเก็บไว้นะครับผมมามาครับมาเจอกับไอ้เจ้านี่ครับผมกอบลินนี่แน่จัดไปตีตีเรียบร้อยโอเคได้เงินมาแล้วครับผมแล้วก็มาช่วยช่วยเหลือนิดนึงเออเรามาช่วยเจ้าเรียบร้อยก็เดินสำรวจให้เอ่อให้หมดนะเผื่อเราจะได้เจอของอะไรแบบแปลกๆนะครับผม อืม เห็นไหมมีของอยู่นะครับ เอาเก็บไว้นะครับผมของพวกนี้นะ เวลาที่เราได้ไป โอเค มาประตูนี้ครับผมไป อุ้ยอุ้ยโอเค ออกมาแล้ว จัดไปฮะ นี่กล่อง กดเปิดกล่องหน่อย จัดไปครับ โอเค นี่ได้ของมาแล้วเรียบร้อยครับผม ก็ของต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เหมือนเหมือนกันกับตอน closed beta นะ อืมนี่ฮะ ได้มาแล้วเรียบร้อย โอเค ได้ขวานมาด้วยนะ โอเค กดไปครับผม กดมาที่ตัวละครครับ แล้วก็ใส่ item ครับที่เราได้มา นี่ สลับสับเปลี่ยนครับ อันนี้ดีกว่ากดใส่เลยปึ๊บเรียบร้อยครับผม ความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา นะฮะ มีน้ำยงน้ำยา มีอะไรอื่นๆด้วยนะครับอย่างที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผม อืม เสร็จแล้ว ไปไหนต่อ เอ้ย เนี่ยกล่องอันนี้ กดเปิด ปึ๊บ เอากดเปิดไม่ได้เหรอ ไม่เปิดไม่ได้วะ ไปไหนละ เมื่อกี้เนี้ย อ่ะ ช่างมันนะครับ ไปดีกว่า ปึ๊บลงมาด้านล่างครับผม อันนี้คือรอยแอปเปิลพลังชีวิตเจ้าเต็มอยู่ อ๋อ กินไม่ได้ครับผม กินได้ก็ต่อเมื่อตอนที่พลังชีวิตเราน้อยๆอยู่นะครับ มา กอบบิน นี่แน่ นี่ ตี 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 เรียบร้อย โอเค โอ้ย ได้ของมาเยอะว่ะ เก็บครับ เก็บอย่างเดียวครับผม นี่ โอเค เปิดอันนี้ก่อน จัดไปฮะ เราจะเก็บไว้อย่างเดียวครับผม ไป มาเจอกอบบินต่อ ตี นี่ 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 ซ้ายขวาไปเลย เออ คือถ้าเล่นอยู่บนโทรศัพท์มันก็จะแบบง่ายๆหน่อยเนาะ แบบกดสองมือนะครับผม ตอนช่วง closed beta ผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะนะฮะ เออ เอ๊ะ อันนี้กล่อง เปิด เปิด เอา ต้องเดินมาทางนี้เหรอ โอ้ เจอกอบบิน มันมาจากไหน มาจากไหน เรากำลังหาของอยู่นะ นี่แน่ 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 กอบบิน กอบบิน โอ้ ของเพียบเลย โอเค จัดไป อันนี้กล่องนี้เปิด เปิด โอ้ ไม่มีอะไรเลย ปัดโถเอ้ย โอเค ไปต่อครับผม คือเรากดเดินก็ได้นะ หรือว่ากดติ๊กก็ได้นะครับ ดีกดเปิด โอเค เฮ้ย มาแล้ว ไอ้ตัวนี้ ตุ้ม โอ้ ไม่โดน มา กระโดดมา นี่แน่ เรียบร้อย โอเค จัดไป เลเวลจะอัพแล้วฮะ อือหือ อีกตัวหนึ่งมาจากไหนวะเนี่ย มีอะไรให้เราทดสอบ ไม่มีอะไรให้เราตรวจสอบไหม โอเค เอาละครับ ตอนนี้สามารถอัพเลเวลได้แล้ว จัดมาครับ กดเข้ามาดูครับ นี่ขั้นสองฮะ โอเค ตามนี้ครับผม อัพเลเวลฮะ อ่า เพิ่มพลังอะไรดี พลังร่างกาย โอเค จัดไปครับ แล้วก็ level up นี่ รับทองมาด้วย โอเค เรียบร้อยครับผม ตกลง เรียบร้อยฮะ แล้วก็เลือกครับผม อ่ะ ร่างกาย กดเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อปลดล็อก skill นะครับ อ่ะ กดเลือกไป จัดไปครับผมนี่ โอเค นี่ฮะ มันจะมี skill ในส่วนนี้ให้เราอัพนะครับ เอ่อ ปลดล็อกตอนเลเวลสิบเหรอ โอเค ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ผมก็งั้นก็ออกมาก่อนนะครับ ไปไปไปต่อ เปิดมา ก็บิน นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอเค เรียบร้อย เก็บของครับผม ไป ไปต่อ มีอะไรในนี้ เฮ้ย เหมือนจะมีนะ นี่ไง โอเค เพิ่มพลังชีวิต กดเปิดกล่อง เปิดให้หมด สำรวจให้หมดอ่ะ มีของอะไรนะครับ โอเค เปิด โอ้ อันนี้ไม่รู้คืออะไรบ้าง ไข่มุกครับผม จัดไปก็บิน ไอ้ตัวนี้ เอ้ย เริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้ว นี่แน่ มันมีเกาะ มันมีเกาะ เกาะในหน้าของมัน นี่ ตี เรียบร้อย โอเค อ่า หมวกหนังอ่อน เราได้อะไรมา ด้วย
I was gonna die.
โอเคครับ เราช่วยมาแล้ว
See you back in town.
เย่ เสร็จ quest ครับผมสำเร็จเรียบร้อย อ่า นี่แหละครับ ก็เป็นในส่วนของระบบการเล่นของตัวเกมนะครับ เสร็จ quest เสร็จปุ๊บนะครับก็จะกลับมาที่เมืองนะครับ
I knew we could count on you.
แล้วก็คุยกับเอ็น
Ah, it's good to see people returning.
พี ซี เหมือนเดิมนะ เอ็น พี ซี ก็ จะมีการแนะนำ
Now we need to take care of the town itself.
นะครับว่าให้เราทำ อะไรบ้างนะครับผม อืม ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย เราก็จะต้องทำการบูรณะเมืองอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เมืองของเราเนี่ย รุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ กดเข้ามาดูครับผม นี่ ศาลากลางครับ กดสร้างได้เลยครับ ก่อสร้าง นี่ โอเค อันนี้จัดไป นี่ฮะ อุ๊ย ไม่เอา อย่าพึ่งนะครับผม โอเค กดเปิดเข้ามาครับ ตกลง อืม เรียบร้อย เย้ เอาละครับ ศาลากลางของเราครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ กดเข้าไปดูหน่อยไหม นี่ฮะ ศาลากลางนะครับ อืม ไม่รู้มันมีอะไรให้เราอัพอะไรบ้างนะครับ ผมก็ลองเข้ามาดูเนาะ ในส่วนตรงนี้นะฮะ อืม เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กดดูของอย่างอื่นหน่อยเมนูนะครับ ว่ามีอะไร นี่ มีเราเปิดฟรีด้วยนะครับ รางวัลประจำวันนะครับ ผมกดเปิดไป นี่ฮะ ได้มาแล้ว น้ำยารักษาเล็กน้อย แล้วก็เอ่อ ห่ออีโมจิคอน เปิดฟรีครับผม ปึ๊บ อ๋อ มันเป็นอีโมจิคอนอ่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีให้เราเปิดแบบว่าเสียเงินในการซื้อนะครับผม แล้วก็เสียเพชรตรงนี้นะครับ ในการซื้อนั่นเองนะครับผม เออ มันจะมีข้อเสนอพิเศษตรงนี้มานะครับ อืม แล้วก็ตัวเกมเนี่ย เวลาที่เราจะกดเข้าไปดูเมนูอื่นๆนะครับ เราสามารถกดดูตรงนี้ได้อีกนะ โปรดสังเกตเครื่องหมายตกใจตามสถานที่ต่างๆของเมือง อ๋อ มันจะมีบอกอยู่นะครับ เป็น quest แล้วก็มีค่าประสบการณ์ที่ได้รับ โอเค โอเค ตามนั้นนะฮะ กดเข้ามาดูตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหม มันก็จะมีให้เราดูตัวละคร ดู quest ดูหีบ ดูร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับ ร้านค้าก็ลองกดเข้ามาดูนี่ฮะ อ่า มันเป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อ เอ่อ พวกกล่องอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นหีบนะ เอาไว้เปิดหาของสุ่มได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม อืม โอเค แล้วก็ตัวละครกดเข้ามาดูครับ นี่ มีของเพียบเลยว่ะ ความสามารถ อืม อัพยังไม่ได้อ่ะ เออ อัพยังไงวะเนี่ย มันยังอัพไม่ได้อ่ะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า เอ่อ เติมเงินเนาะ ซื้อของนะครับ ไม่เกี่ยวกัน โอเค กดออกมา ตามนี้นะครับ แล้วก็มีหีบ หีบ หีบ กดเข้ามาดู อ่ะ ยังไม่มีครับผม ตามนั้นฮะ ทีนี้ก็กดดูซิ มี quest กับผู้อาวุโส อีกนะครับ
Thank you for helping to rebuild our town hall.
เอาสัก quest หนึ่ง
Are you able to secure some lumber for the town?
จัดไป ไปแล้วครับ คุยแบบรวดเร็วทันใจครับผม
Have you gotten the lumber we need yet?
อ่ะ ไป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  <laughs> ผมกดแบบ ผมไม่ได้อ่านเลยนะ ผมกดแบบพูดคุยอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค นี่ไง มีแล้ว มาครับผม นี่เป็น quest ครับผม ที่มันให้มานะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ อีกหนึ่ง quest นะฮะ นี่มาแล้ว เดินไปครับผม ฝึบ ค้นหาคนตัดไม้ เฮ้ย อยู่ไหน คนตัดไม้ อ๋อ ไปทางนู้น ปึ๊บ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  นี่มีของให้เก็บด้วยนะ ตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหม กดเก็บได้นะครับ อืม โอ้ มารอให้มันกระโดดเข้ามาหาเราก่อน นี่แล้วก็ตี โอเค เรียบร้อย จัดไปครับผม อืม ปึ๊บ เก็บของ โอเค อุ้ย มีรังผึ้งด้วย มาแล้ว หมาป่า กระโดดมา ตี นี่แน่ โอเค โอ้โห อันนี้ไม่ได้ของอะไรเลย ปึ๊บ จะเลเวลสามแล้วนะครับ ไอตัวนี้ มา สปีแกน สปีแกน นี่แน่ นี่แน่ ตีแบบรวดเร็ว เออ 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 เรียบร้อย โอเค ของ drop จัดไปเก็บเรียบร้อยฮะ เก็บให้หมดครับผม มีหงมีเห็ดด้วยนะ level up แล้วเรียบร้อย แล้วก็เก็บของต่างๆเหมือนเดิม โอเค เจอหมาอีกแล้ว กระโดดมา กระโดดมา นี่แน่ เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าลอยนวล ไอ้ตัวนี้ อืม ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้มันป้องกันได้เว้ย อืม ไอ้ตัวนี้แข็งแกร่งอยู่นะ เลือดเราก็ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เวลาโดนนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย ไปต่อครับผม เก็บ ไปตามลูกศรนะ เห็นไหม มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นอยู่นะครับ เราก็เดินไปเลยนี่ เจอแล้ว
Worry. I'm Varro Marcus,
โอเค พูดคุยครับผม
woodcutter.
เรียบร้อย หนึ่งคน ต่อไปเจออีกหนึ่งคนฮะ ต้องไปหาอีกหนึ่งคน ต้องเจอด่านพวกนี้ตลอด อืม มีบอกจุดอ่อนด้วยนะครับผม โอเค นี่ฮะ ตามนั้นครับผมมา จัดไป นี่ เราไม่รู้แหละจุดอ่อนอะไรยังไง เราไม่สนครับ เราจะตีอย่างเดียว เออ มีน้ำยาด้วยครับ ไม่รู้น้ำยามาจากไหนนะ แต่ว่ากดกินน้ำยาได้นะครับ ถ้าเกิดเลือดจะหมดเมื่อกี้เห็นไหม อันนี้เรากินได้นะครับผม โอเค ไปต่อครับ ปึ๊บ เจออีกแล้ว โอ้ทั้งหมาด้วย เข้ามา เข้ามา แล้วก็ไอ้นี่ ดีนะมันไม่ได้เข้ามาลุมนะฮะ เออ เออ มา มาครับ มาครับ อืม เรียบร้อย โอเค สวยงาม อันนี้ได้ปะ เอาได้ไหม อุ้ย เอาได้ด้วย เออ เพิ่มค่าพลังชีวิตเยอะหน่อยนะฮะ เจอหมาอีกแล้ว กระโดดมา กระโดดมาเลยเพื่อน นี่ โอเค ไปต่อ โอเคครับ เห็นแล้วครับ เจออีกหนึ่งคน แต่ต้องผ่านด่านนี้ก่อน
Starting to worry.
อืม มา นี่ ตี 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 โอเค โอเค เรียบร้อย ได้เงินมาครับผม จัดไปครับ พูดคุย
I'm Genamatius, wife of Varro.
เอเรียบร้อยครับ ผ่าน quest เสร็จแล้วฮะ เราก็จะได้ของมาเนาะ แล้วก็ได้หีบมาด้วยนะครับผม อืม โอเค เสร็จ แล้วนี่
I guess this simple errand turned.
คุยไปครับผม
You should go and see if you can help him rebuild his smithy.
เอ๊ ไม่มีปัญหา เรียบร้อย ไม่ใช่ตอนนี้ลาก่อน โอเคครับ ตัวเกมมันจะมีการสอนเพิ่มเติมนะครับ ผมกดเข้ามาดูฮะ มาดูที่หีบที่เราได้หีบมาเมื่อกี้เนาะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับผม อ่า มันก็จะมีของรางวัลจากตรงนี้ครับมาให้เรา นี่ นี่ไง อ่า ได้ของใหม่มาแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วฮะ อ่ะ แล้วก็รับผงรับ quest ต่อไปครับ ก็จะมี quest อื่นๆให้เราทำต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ level up นะครับ ก็มาอัพ เอ่อ เนี่ย อัพเลเวล เออ เราก็เลือกเอาว่าเราจะอัพอะไรนะครับ อัพพลังเวทหรืออัพพลังกายอะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ได้มณีมาแล้วครับ เนี่ยนะ มณีเริ่มเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้ก็เราก็เล่นไปเรื่อยครับ แล้วก็ทำการอัพนู่นนี่นั่นตามที่โปรแกรมมันสอนนะครับผมประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็มี quest อื่นๆให้เราทำต่อนะฮะ กดเข้ามาแล้วก็กดรับนะครับ กดเริ่ม quest ต่อไปได้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัวเกมนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองดูนะครับผม เออ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ในส่วนของตัวเกมอื่นๆที่ผมจะมีมาแนะนำอีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ความสามารถ อัพยังไงผมยังงงอยู่เลยนะฮะ มันยังล็อกอยู่นะครับ เนี่ยมันยังขึ้นว่าล็อกอยู่นะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะอัพยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของตัวเมืองตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินสำรวจได้นะครับ อืม เป็นเมืองที่เราสามารถที่จะมาบูรณะเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามระดับนะตาม quest ของตัวเกมมันนะครับผม ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ